ตำรวจภูธรเมืองจังหวัดอุดรธานีคุมตัวนายวิทยาสมทรงอายุ สามสิบห้า ปี ผู้ต้องหาที่ลักชุดชั้นในตามหอพักในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังบุกไปขโมยชุดชั้นในในหอพักศรีสุดตา ของนักศึกษาสาวมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ที่ตกไว้บริเวณหน้าห้องพักบนชั้นสอง สร้างความหวาดผวาให้กับบรรดานักศึกษาสาวที่พักอาศัยภายในห้องพักดังกล่าว หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความเป็นเบาะแสคนร้ายจนตามจับกุมตัวได้ ผู้ต้องหาสารภาพว่าได้ก่อเหตุลักชุดชั้นในหญิงสาวจริง เพราะหลังดื่มเหล้าจนเมาแล้วจะต้องไปลักชุดชั้นในมาจับลูบคลำ ซึ่งทำให้ตัวเองรู้สึกเก่ง ปลื้ม มีความสุข โดยจะนำชุดชั้นในไปเก็บไว้ในกล่องซุกซ่อนไว้ภายในบ้าน โดยภรรยาไม่เคยรู้มาก่อน และยังยอมรับว่าลักชุดชั้นในตามหอพักมานานกว่า สิบ ปีแล้ว และพยายามเลิกแต่ก็ทำไม่ได้